สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ อุ้ย หินทั้งนั้นเลย เราอยู่บนภูเขาครับ มางัดตอยาง อยู่ติดกับชายแดนกัมพูชาครับ ตรงนี้ ภูเขาเลยครับ บรรยากาศดีมาก ตรงนี้จะมีช้างลงมาด้วยนะ แต่เราตอนคืนเราไม่อยู่ครับ เราจะเอาวันเดียวให้จบ อู้ ตอใหญ่ ตอใหญ่แต่งัดออกง่ายครับ ไปหนึ่งตอ อึ๊บ กลบคืนครับ ตรงนี้โครงการจะปลูกทุเรียนครับ แล้วจะขุดสระ ประมาณ 5 ไร่ ทำการปลูกทุเรียนครับ เดินค่อมเลยอะ ค่อมมาเลยเลยพี่ เนี่ยดูมัน ต้นยางนี่ชอบมากเลยอะ ไอ้ตามซอกหินต่างๆ เนี่ย มันชอบเกิด ดูอะ ดินมันร่วนดีครับ แล้วก็ ต้นยางจะสมบูรณ์มาก เดินไม่ดีแท็กอาจจะหักได้นะ เพราะว่าเหยียบก้อนหินครับ ก้อนใหญ่ๆ เคลียร์ดูก่อน เคลียร์พื้นที่ให้มันเรียบครับ เนี่ยตอนนี้ อยู่กับซอกหินเลยครับ ฟันออก เอ้ย ดู ก้อนเบ้อเร่อเลย อุ้ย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  อุ๊ย มา จานเตยไป ถ้าไม่มี หินเนี่ยดูรากมัน หลบ มันหลบหินครับ <laughs> รากไม่ค่อยมี มันใช้ชอนไปตามซอกหินครับราก ดันมาเลยพี่ดันกลบคืนครับ ให้มันอยู่ตำแหน่งเดิม จบเนินนี้ก็สบายแล้วไม่มีหินแล้วครับ โชคดีอย่างคือว่าเราทำหน้าฝนครับ ถึงจะมีหินแต่ว่ามันก็ง่าย นะ เอาวันเดียวให้จบเลยครับ20 ไร่ 20 ไร่วันเดียวจบไหม <laughs> จบรวยตายเลยแหละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ะปัดออกครับ ตรงไหนที่เป็น หิน มีไหมตรงนั้นอ่ะ ไม่มีครับ เดินขึ้นเขาเลยครับ ต้นนี้ใหญ่นะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ เตยกรบๆเลยครับ ถ้ารถ200นี่ น่าจะ ครึ่งวันเลย พลังเขาเยอะ200อ่ะ อันนี้104ครับ มันก็เลย ช้านิดนึง ถ้า120มันก็ช้ากว่านี้ เนี่ยมันช้าตรงที่ว่าไปโดนหินนี่แหละ โอ้ย อ๋อฟันปีศาจ ต้องหาเหลี่ยมครับ หาเหลี่ยมเซาะตาม ซอกหินเลย เพราะรากเขาจะ ชัยชอนตาม ว้าว ตายตายตาย ต้องงัดออกให้หมดครับ ได้แล้วราก ยัง โอ้เสียง อุ้ย โอ้ โอ้ <laughs> จะปลูกทุเรียนได้ไหมเนี่ย อ้าวหันหัวมาฝั่งนี้ละ กลับด้าน ต้องใช้วิชามารกัน ไม่ได้ไม่ได้แล้วพี่ เออตรงนั้นแหละได้อยู่เออเรียบร้อย เออดูเขางัดไปวางเป็นกองกองครับ ที่สวยมากเลยตรงเนี้ย แต่ว่าเสียอย่างเดียว <laughs> หินมันเยอะ ใช่ ลงตรงไหนมีแต่หินครับ อ่ะ จัดไปเลยพี่ดึงไปเลย เรียบร้อยครับว้า